สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ นวัตกรรม 5 วัน 5 ขั้น เสนอคำว่า เท และคำว่าเหค่ะ
วันจันทร์ขั้นที่1อ่านและเขียนเพียรพยายามคำว่าเท พยัญชนะททหาร สระเอ สะกดว่าทอเอ อ่านว่าเท คำว่าเห พยัญชนะหอหีบ สระเอ สะกดว่าหอเอ อ่านว่าเหค่ะ วันอังคารขั้นที่2เข้าใจง่ายลายมือเจ๋ง ให้นักเรียนคัดคำว่าเทและคำว่าเห ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดอย่างละ5คำค่ะ วันพุธขั้นที่3สร้างสรรค์จินตนาการ ให้นักเรียนนำคำว่าเทและเหที่ฝึกอ่านและเขียนมานึกเป็นภาพและวาดภาพตามจินตนาการของนักเรียนเองค่ะ วันพฤหัสบดีขั้นที่4ผสมผสานอ่านเขียนรูป ให้นักเรียนแต่งประโยคคำว่าเทและเหจากที่นักเรียนวาดภาพในขั้นที่3 3ประโยคค่ะ วันศุกร์ขั้นที่5บอกกล่าวเล่าเรื่อง ให้นักเรียนนำประโยคที่นักเรียนแต่งด้วยคำว่าเทและเหมาเสนอในรูปแบบวิดีโอด้วยจ้ะ